สวัสดีครับ คลิปนี้มาดู ปั๊มน้ำไม่ตัดนะครับ ปั๊มลักษณะแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ยี่ห้อ ปายูนะครับ สามสิบห้า ลิตรต่อนาทีนะครับ เฮด สามสิบสี่ เมตรนะครับ มอเตอร์ ศูนย์จุดสี่เจ็ด แรงม้านะครับ ครับผมกินกระแส หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ คิดเป็นกิโลวัตต์ก็คือ ศูนย์จุดสามห้า กิโลวัตต์ คิดเป็นวัตต์ก็คือ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ครับ แล้วลองจับกระแสดูนะครับ ครับ กระแสที่บอกไว้ กินกระแสที่ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ เรามาดูคลิปแอมป์ครับ คลิปแอมป์วัดได้ หนึ่งจุดสองสี่ แอมป์นะครับ โอเคครับ กระแสผ่านนะครับ คือ ปั๊มตัวนี้มีอาการ ทำงานตลอดนะครับ ปั๊มไม่ตัดนะครับ ครับผม ครับทำงานตลอดจนปั๊มไม่ตัดนะครับ จนปั๊มร้อน จนบริเวณท่อร้อนแล้วก็เกิดอาการอ่อนตัว พออ่อนตัวแล้วก็ โดนแรงดัน ท่อก็เลยบวมขึ้นนะครับ คือท่อร้อนโดนแรงดันอัด ระหว่างกำลังร้อนอยู่ ก็เกิดการพองตัวขึ้นนะครับ กลายเป็นท่อบวมนะครับ ครับมีท่อบวม และ ตอนอยู่หน้างานนะครับ ก็มีน้ำรั่วบริเวณปั๊มนะครับ ลูกค้าก็เลยซื้อตัวใหม่เข้าไปนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปให้เอาตัวนี้มาเช็คนะครับ ครับ เรามาดูครับว่ามันไม่ตัด ผมต่อชุดเทสไว้นะครับ มี pressure gauge ดูนะครับ ผมจะปิดวาล์วด้านจ่ายนะครับ วาล์วขาออกนะครับ ก่อนเข้าบ้านนะครับ ครับ ตอนนี้ปั๊มตัดนะครับ มาดู pressure switch pressure switch หน้าสัมผัสได้อ้าออกนะครับ สั่งปั๊มตัดนะครับ แต่ว่า มาเปิดวาล์ว ขาออกนะครับ ให้น้ำลงลงลงไปในถังคืนนะครับ ปรากฏว่า เปิดแล้ว pressure หน้าสัมผัสได้ค้างอ้าไว้นะครับ หน้าสัมผัส ไม่ลงไปแตะกันเพื่อจ่ายไฟเข้ามอเตอร์นะครับ ก็แสดงว่าอาการแบบนี้ pressure switch น่าจะตันนะครับ ครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูนะครับ ครับ ใช้ประแจนะครับ ขันออกมานะครับ โอเคครับ รูก็ รู pressure switch เหลือนิดเดียวครับ อาจจะตันนะครับ ในในรูตรงตรงเกลียวตรงเสื้อปั๊มด้วยครับ ครับ ต้องหาอะไรมาแย่ออกนะครับ ครับผม โอเคครับ ตันนะครับทำให้แรงดัน ส่งไป ดันแผ่นไดอะแฟรมไม่ได้นะครับ ไดอะแฟรมก็ไปดันกระเดื่องไม่ได้นะครับถ้าว่าแรงดันน้ำเข้ารูไม่ได้นะครับ บางทีมัน มันรูมันเล็ก มันเข้าไปแล้วมันอาจจะค้าง แรงดันค้างหน้าสัมผัสก็อ้าอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับ โอเคครับ พอผมบีบปุ๊บน้ำกระเด็นออกจาก pressure เลยครับหน้าสัมผัส คลายตัวเลยครับ เมื่อกี้มันอ้าอยู่แบบนี้เนาะ พอผมดึงกระเดื่องขึ้นปุ๊บน้ำได้พุ่งออกบริเวณนี้ครับ ครับมีน้ำมีเศษ ตะกันนะครับพุ่งออกมานะครับ ตอนนี้หน้าสัมผัส แตะกันแล้วครับสั่งปั๊มทำงานนะครับเมื่อกี้มันไม่สั่งนะครับเพราะว่ามันค้างแต่ว่าแรงดันน่ะตกศูนย์แล้วแต่ว่า ตัวนี้ค้าง ปั๊มก็เลยไม่ทำงานนะครับถ้าทำงานต้องแตะกันแบบนี้นะครับ ครับ เรามาแค่ ทำความสะอาดนะครับทั้งสองจุดนะครับ โอเคครับ แค่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ผมจะเอาลมเป่าสักหน่อยนะครับ เนื่องจาก อยู่ในสถานที่มีลมครับ ลมเป่านะครับ หลุด แล้วบัดกรีใหม่นะครับสายไฟหลุด ครับเปลี่ยนจากการบัดกรีเป็น เป็นแบบหางปลาเสียบนะครับใช้แทนนะครับ โอเคครับตอนนี้ปั๊มทำงานนะครับเรามาดูสเปคปั๊มนะครับ on ที่ หนึ่งจุดศูนย์ off ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ บาร์ หนึ่งจุดแปด บาร์นะครับ มาปิดวาล์วทางออกนะครับ แล้วก็ดู pressure gauge กันนะครับว่า ได้ตามสเปคหรือเปล่าครับโอเคครับ ตัดประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับ อีกทีครับเปิดวาล์ว ด้านออกนะครับ ปิดวาล์วอีกทีนะครับ ตามตัดครับ ครับ หนึ่งจุดแปด สำหรับ ปั๊มรุ่นนี้นะครับชนิดแบบนี้นะครับถ้าไม่ตัดนะครับ ถ้ามีอาการปั๊มไม่ตัดทำงานตลอดนะครับถ้าเราไม่มี pressure gauge เราก็อาจจะวิเคราะห์ลำบากนะครับ อย่างแรกเลยให้ดูที่ pressure switch นะครับ บางทีหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับหน้าสัมผัสทางไฟฟ้านะครับ บางทีมันต่อกันละลาย มันละลายมันอาร์ค ต่อกันนะครับจนติดกันตลอดนะครับบางทีนะครับ ถ้าตรงนี้มันโอเคมันเป็นแบบนี้ ไอ้หน้าสัมผัสยังเป็นตุ่มๆ เป็นนูนๆแบบนี้ครับก็แสดงว่าดีนะครับถ้าแบบหน้าสัมผัสละลายแล้วก็ หลุดหายไปเลยบางทีมันอาจจะไม่ทำงานหรือว่าไม่ตัดนะครับ บางทีมันแตะกันอยู่ตลอดมันก็ไม่ตัดนะครับ ครับแล้วก็เกลียวข้างในนะครับเกลียวอาจจะ รูข้างใน pressure อาจจะตันนะครับแล้วก็รูตรงเสื้อปั๊มอาจจะตันนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ตัวเช็ควาล์วตรงนี้นะครับ มันจะมีลิ้นวาล์วอยู่ตัวหนึ่งถ้าแรงดันย้อนกลับไปหา ถังปั๊มนะครับหรือว่าแหล่งแหล่งน้ำที่เราดูดมานะครับ ถ้าแรงดันย้อนกลับเพราะว่าเช็ควาล์วตัวนี้มีปัญหาก็ทำให้ปั๊มไม่ตัดได้นะครับ ครับอย่างที่สองนะครับ อ่าโทษทีครับอย่างที่สาม ใบพัด ฝาปิดใบพัดเสื้อปั๊มเสียหายนะครับทำให้สร้างแรงดันไม่ได้นะครับ ครับและอย่างที่สี่ก็มันไม่ได้เกี่ยวกับปั๊มนะครับก็คือ หลังจากวาล์วตัวนี้นะครับจุดภายในบ้านมีจุดรั่วนะครับ หรือว่าภายในตัวปั๊มมีจุดรั่วรุนแรงนะครับจุดนี้ก็ข้อนี้ก็สังเกต ได้ไม่ยากนะครับ ครับผมสรุปก็คือ pressure switch หน้าสัมผัสอาร์คตลอดหน้าสัมผัสเสียนะครับแล้วก็ รูส่งแรงดัน ตันนะครับอุดตันนะครับรูตรง pressure switch รูตรงเสื้อปั๊มนะครับตันอาจจะตันนะครับ สาม ลิ้นวาล์วนะครับ ลิ้นเช็ควาล์วอาจจะเสียทำให้ น้ำย้อนกลับนะครับ แล้วก็ นะครับ ใบพัด ชุดปั๊มนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ ครับผม แล้วก็ภายในตัวปั๊มมีรั่วรุนแรงอันนี้เห็นชัดเจนครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับปั๊มนะครับ ภายในตัวบ้านนะครับ หลังจากวาล์วมีจุดรั่วจุดซึมนะครับ ถ้าเรามีวาล์วหน้าปั๊มก็ เช็คไม่ยากครับ โดยการปิดวาล์วหน้าปั๊มดูนะครับ ถ้าปั๊มตัดให้เช็ค หลังจากวาล์วครับที่เข้าบ้านนะครับ ถ้าปั๊มไม่ตัดให้มาเช็คที่ปั๊มนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ